สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะเราอยู่กับเกมแปะแมวนะคะ Supreme Caishen คาย Joker นั่นเองนะคะฝากเข้ามา700มากับทุนหลักร้อย700 บาทเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ bet 25แล้วกันเปิด turbo auto ไป10 ครั้งนะคะให้เริ่มที่ turbo auto ก่อนเลยตาม เอ้า <laughs> ยังพูดไม่ทันจบเลยมาถึงได้เข้าเลยเหรออ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเข้าไปแล้วก็คือให้เริ่มที่ turbo auto ก่อนเลยมันจะเข้าณตอนนี้เลยหรือว่าจะยังไม่เข้าครบ10 รอบไปแล้วยังไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะคะแต่พอครบ10 ครั้งเนี่ยเราจะปรับ bet ขึ้นแล้วก็เอา auto turbo ออกเท่านั้นเองนะคะเป็นสูตรเข้า free spin นะอันนี้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แค่กด turbo auto bet 25กำลังกดได้ไป2ปื๊ดเองมั้งใช่ไหมที่มันลงมา2ครั้งก็เข้าแมวลงเลยอะถือซะว่าฟลุกแล้วกันนะคะมากับดวงมากับดวงนะ นี่มาเล่นจริงๆนะทุกคน <laughs> ตกใจมันมาได้ไงวะใจจริงไม่ได้อยากได้ bet 25ให้แมวเข้านะอยากได้ bet 50หรือ75แล้วให้แมวมาลงนะ แต่ในเมื่อมาลงแล้วก็โอเคตามนั้นเดี๋ยวเราพอครบ10 ครั้งเราก็ไปเล่นเล่นกันต่อเลยแล้วกันเพราะ bet 25ถามว่าบวกเยอะไหมไม่ได้เยอะเท่า50 75หรอกค่ะนะอ่ะ เริ่มต้นก็ถือว่ามาดีดีเข้า free spin ละ ที่เหลือก็มาลุ้นกันไปต่อแล้วกันนะคะจะไม่มี turbo auto แล้วนะ คะต่อไปพอครบเนี่ยเดี๋ยวออกจากนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไป run ให้มันครบ10 รอบของ turbo auto ให้ครบเลยแล้วเราก็หมุนกันไปเรื่อยๆอยู่ที่ bet 50 75นะคะอาจจะมีสลับเป็นเทอร์โบบ้างแต่ไม่บ่อยจะเน้นเป็นปั่นธรรมดาจิ้มจิ้มแล้วอาจจะมีจิ้มจิ้มคลิกคลิก2ทีบ้างเล็กน้อยเพราะมันจะคล้ายๆการทำเทอร์โบนั่นแหละ แปะแมวเกมยอดฮิตนะคะมาลองเล่นกันได้นะให้เริ่มต้นที่ turbo auto ก่อนเลยได้ไหมได้ไม่เยอะค่ะ1,700ก็2,300ก็นิดเดียวกำไรคือแบบ 1,600 1,700ประมาณนั้นไหม ไปกันต่อนะให้ครบ10 ครั้ง turbo auto นะคะ ปรับ bet ขึ้นแล้วนะ bet 50ปรับ bet ขึ้นเลย แล้วพอครบเนี่ย ครบแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาตัวเทอร์โบออกนะคะแล้วก็ปรับ7 bet 75เป็นเปิดธรรมดาหมุนไปเรื่อยๆแล้วกันโอ้414ได้เยอะอยู่นะคะก็ได้ใครยังไม่มี user นะคะอยากเปิด user อยากสมัครสมาชิกใหม่นะคะ add ไลน์กันไปได้ไลน์ @99bkk ไลน์จดที่หน้าจอแล้วเนาะหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยระหว่างลิงก์ไลน์ไปให้แล้วสะดวกรวดเร็วเพียงคลิกเดียวนะคะสมัครสมาชิกวันนี้ฟรีๆนะคะนะก็ add มาเล่นเว็บไซต์ด้วยกันเนาะแจกดีแจกจริงนะคะแตกดีแจกจริงด้วยนะคะปลอดภัยนะคะชัวร์แน่นอนนะคะ 100% เลย 1,000,000% เลยอะให้ล้านเลย ตอนนี้ 2,100 นะคะก็เดี๋ยวปรับ bet อยู่ที่ 75 50 อยู่ประมาณนี้โอ้ยแมวมาทีละตัว2ตัวนะยังไม่มาอีกนะเราลุ้นอีกสักรอบนะคะอยากได้อีกสักรอบเนาะถือว่า รอบแรกฟลุกไปแล้วกันมันเข้าเลยอ่ะยังไม่ทันได้เริ่ม turbo auto เท่าไหร่เลยได้2ทีเองมั้งแล้วก็เข้า ก็หมุนกันไปเรื่อยๆค่ะ ซองแดงๆ48 บาท ก็ยังไม่ได้เท่า bet นะ ไปกันเรื่อยๆนะคะ มาลองเล่นกันได้นะทุกคนอยู่ที่ค่าย Joker นะคะเลือกหน้าค่ายเข้ามาได้เลยฝากเงินเข้ามาขาดตัวเดียวมาหรือเปล่าไม่มาว่ะ โอ้โหแมวขาดตัวเดียวไป75เสียดายถ้ามาหน่อยเนาะ จะดีมากเลยอะ ไปกันต่อเรื่อยๆนะคะลุ้นกันค่ะลุ้นแมว3ตัว ไปลองเล่นตามสูตรนี้ดูนะคะทุกคนเป็นเทคนิคแล้วกันอย่าได้เรียกสูตรก็เทคนิค สูตรไม่มีสูตรไหนแม่นยำ 100% ค่ะอันนี้เป็นทริคเล็กน้อยๆเทคนิคนะคะในการที่จะทำให้เราได้เข้า free spin เร็วขึ้นทำให้เรามีโอกาสได้เข้า free spin นะเพราะบางคนแบบเล่นๆไปอุ๊ยมันไม่เห็นเข้า free spin เลยแมวไม่เห็นลงอ่ะไปลองเล่นตามดูนะคะ เผื่อเปิดโอกาสในการได้เข้าโบนัสไง การลองดูก็ไม่เสียหายค่ะ มีเทคนิคมี trick ดีกว่าเราเล่นไปงงๆปลาๆนิ่งอยู่นะเดี๋ยวพันนิดๆเองเราต้องรอดแหละ bet 75ปรับ50ลงนะอุ้ย2ตัวอีกแล้วขอ ปรับขึ้นเลยแล้วกัน126เหลือ700กว่าบาทเท่าทุนแล้วนะ เราต้องรอดขอปรับเป็นเทอร์โบสักหน่อยนะ ขอเปิดเทอร์โบหน่อย เอาเทอร์โบออกนะคะ bet 75ยาวๆนะ จะรอดหรือจะลวกอ่ะมาดูกัน500บาท ที่เหลือ โอ้ยนิดเดียว300สุดท้าย มันต้องมาแหละ อุ้ยตัวเดียว100บาท100สุดท้ายอู้รอดไหม โอ้โห ใจคอไม่ดี300เรียบร้อยเดี๋ยว100กว่าบาท166แมวลง bet 75อ่ะรอดตายแล้วค่ะดูซิจะได้บวกกันไปเท่าไหร่ เขาบอกเยอะหน่อยทุน700เนาะ10 free spin กันในที่สุดก็ได้เข้า นะคะนาทีที่5นะไป อันนี้ก็โอเคอยู่เนี่ยน่าจะ500กว่าบาท540อ่ะเลิศเลย9รอบ ขอบวกแบบปังๆ ไก่บินจะมาปะเนี่ย ขอไก่บินหน่อยสิ963อันนี้อาจจะเหยียบเกือบ300ไหม ได้300 7รอบ7รอบ ตอนนี้1,200แล้วจะได้บวกกันไปเท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้216อันนี้หัวไชเท้าป้ายแล้วก็ ตัวอะไรอะไม้สัญลักษณ์อะไรสักอย่าง2097แล้วอุ๊ย ว้ายสิงโตสิงโตค่ะได้เยอะสิงโตได้เยอะเกือบ2,000อยู่มั้ง1,830ไก่บินมาจนได้ นะคะ3,927แล้วอาจจะเหยียบ 4-5,000 อยู่นะ ว่าไป 4,700แล้วค่ะได้อยู่ 5,000 แหละ เหลืออีก 2-3 รอบสุดท้ายได้อยู่ 5-6,000 อยู่มั้งอันนี้ก็ 5,500 5,600 แล้วอะ สวยค่ะอันเนี้ย 400-500 อยู่ อู้600กว่า 6,225 ค่ะรอบสุดท้ายเลิศประหลาดเลิศประหลาดกับทุน700บวกไปเท่าไหร่เนี่ยทุน700กำไร 6,000 ไหมล่ะเป็นไงทุกคนกำไร 6,000 เลยเข้า free spin 2 รอบเนี่ยไปลองเล่นตามกันได้เนาะเรียบร้อย 6,799 กำไร 6,000 ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีค่ะ